ใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวโครงการมือหนึ่งในย่านหนองจอกคูขวาต้องที่นี่เลยครับผมสวัสดีครับผมแตงโมผู้ชายหลายบ้านนะผมอยู่กับผมและเพจยุ้ยบ้านเยอะอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ครับโมมาโครงการบ้านมือหนึ่งเลยที่โครงการศิวลักษม์กรีนวิลล์หนองจอกเลียบวารี 13 ครับผมโครงการนี้ครับผมเป็นโครงการบ้านเดี่ยวชั้นเดียวครับผมขนาด 33 ตารางวานะครับผม ตกแต่งต่อเติมใหม่อย่างสวยเลยคุณผู้ชมขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำครับผมต่อเติมครัวและโรงรถเรียบร้อยนะคุณผู้ชมนี่เลยครับพื้นที่ใช้สอยของเขานะครับจะอยู่ที่ 121 ตารางเมตรนะครับผมนี่เลยครับนี่ก็คือ บรรยากาศภายในบ้านของเรา นี่ก็คืออย่างนี้นะครับผมคุณผู้ชมมือหนึ่งเนี่ยแต่ว่าต่อเติมไม่ครบแล้วนี่ครับไล่เลยตั้งแต่หน้าบ้านไม่ว่าจะเป็นโรงจอดรถนะครับผมโครงเหล็กวัสดุต่างๆ เราใช้อย่างที่ได้มาตรฐานเลยคือแข็งแรงมากๆ และปูกระเบื้องให้เต็มทุกพื้นที่เลยครับผมนี่อย่างลานจอดรถนี่เราใช้กระเบื้องหินแกรนิโต้ผมอึดแข็งทนเอ๊ะมันแปลกๆนะคุณผู้ชม โอเคเอาเป็นว่ามันแข็งแรงแล้วกันคุณผู้ชมมันแข็งแรงมากนี่ถอยรถเหยียบไม่มีแตกแน่นอนและประตูหน้าบ้านของเรานะหน้าบ้านของเรากว้างแบบเกือบ10 เมตรคุณผู้ชมแล้วเปิดได้2ฝั่งด้วย นี่สามารถจอดรถในบ้านได้2คันจะเอาหน้าบ้านอีกคันหนึ่งก็ได้นะนี่เลยครับแล้วดูบรรยากาศภายนอกบ้านของเรานี่ด้านหน้าบ้านของเรา ตรงผนังทางหน้าบ้านของเราใช้วัสดุตกแต่งเป็นไม้ระแนงคอนวูดครับคุณผู้ชมนี่เป็นไม้เหมือนพวกไฟเบอร์ซีเมนต์นะเรียกได้ว่าต้องแบบทนแดดทนฝนแน่นอนวัสดุตัวนี้แล้วเพิ่มความสวยงามให้หน้าบ้านเราด้วยคุณผู้ชมเท่านั้นยังไม่พอครับผมหลังคาของเรานี่มีติดท่อล้างน้ำฝนให้เรียบร้อยแล้วไหมคุณผู้ชมแล้วก็ไล่ลงมาเห็นอะไรไหมคุณผู้ชม สายสีดำสองเส้นนี้เป็นท่อกำจัดปลวกครับคุณผู้ชม นี่เราแถมให้เลยครับตรงนี้ครับท่อกำจัดปลวกด้วยนะ เดี๋ยวโมพาดูรอบบ้านอีกนิดนึงครับคุณผู้ชมก่อนจะเข้าไปในบ้านเรามาดูตรงนี้ก่อนฮะ นี่ครับผม เราจะมีทางเดินรอบบ้านนะคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้เราสามารถอ้อมไปด้านหลังบ้านได้คุณผู้ชมนี่ครับ เดี๋ยวแต่ยังไม่แวะดูตอนนี้นะเดี๋ยวเราพาเข้าในบ้านกันเลยครับ อยากจะบอกว่าเปิดเข้าไปภายในบ้านเนี่ยคุณผู้ชมต้องลองว้าวเพราะโมลองว้าวไปแล้วทีหนึ่ง <laughs> นี่ครับผมคุณผู้ชมเข้ามาเลยครับ คุณผู้ชมเป็นไงครับ รู้สึกดีมากคุณผู้ชมแบบบรรยากาศภายในบ้านน่าอยู่เย็นสบายมากครับแล้วดูครับความโปร่งโล่งสบายของเขาเพราะเขาทำหลังคาสูงมากฝ้าเพดานสูงเป็นสไตล์นอร์ดิกเลยคุณผู้ชมเห็นไหมแล้วทำเป็นฝ้าเรียบด้วยคุณผู้ชมติดตั้งไฟดาวไลท์ให้เราด้วยครับผมนี่ครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ครับเป็นบริเวณห้องรับแขกของเรา แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นมุมรับประทานอาหารของเรานะคุณผู้ชมตรง built-in ชั้นวางทีวีเนี่ยเราแถมให้คุณผู้ชมเลยนะผมใหญ่ๆนี่เราแถมให้คุณผู้ชมเลยนะครับได้ไปเลยครับตรงนี้เพียงแค่นำทีวีมาวางปุ๊บพร้อมเลยครับตรงนี้ perfect มากๆตรงนี้ครับ นี่ครับผมบริเวณห้องรับแขกเราว่า luxu ว่าสวยงามใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันต่อสวยไม่แพ้กันเลยคุณผู้ชมนี่ครับเปิดประตูบานสไลด์บานใหญ่ๆเข้ามาเลยนี่ครับครัวเราทำเป็นทั้งแบบเปิดแบบปิดนะคุณผู้ชมสามารถปิดเปิดเจ้ากระจกบานนี้ได้ก็คือป้องกันกลิ่นไม่ให้เข้าไปรบกวนในห้องรับแขกเราเนี่ยครับนี่ครับแล้วดูครับครัวของเราโอ้โหคุณผู้ชม สุดยอดมากๆเลยคุณผู้ชมเขา built-in เขาตกแต่งให้พร้อมใช้งานแล้วคุณผู้ชมดูครับไม่ว่าจะเป็นนี่ครับกระเบื้องในส่วนต่างๆพื้นผนังเคาน์เตอร์ปูให้เต็มเลยคุณผู้ชมเคาน์เตอร์เป็นรูปตัว L นะนี่นะแล้วมีการทุกส่วนของเขาเนี่ยปานี่พิถีพิถันที่จะมีการเก็บขอบงานด้วยคุณผู้ชมนี่ครับแล้วก็มีของแถมนี่เป็นซิงค์หลุมใหญ่นี่ครับบางซิงค์เก็บของด้านล่างนี่เขาชอบโมชอบนะเขาเรียกเป็นประตูเนี่ยเป็นลายไม้ลายไม้ลายไม้ทั้งหมดเลยไหมคุณผู้ชมนะแต่เท่านั้นยังไม่พอคุณผู้ชมตรงนี้ครับนี่เจาะช่องไว้สำหรับใส่ถังแก๊สให้แล้วนะแล้วก็นี่เลยมีช่องใส่ถังแก๊สต้องมีเตาแก๊สครับผมนี่อย่างดีแล้วก็หูดูดควันอันใหญ่ๆเลยคุณผู้ชมอันใหญ่มากนี่ใช้ของดีด้วยนะนี่เลยครับผมนี่แล้วลิ้นชักของเรามีที่เก็บแบบหลากหลายนะคุณผู้ชมตรงนี้ครับไม่ได้เป็นเก็บอุปกรณ์เล็กๆอุปกรณ์ใหญ่มีดช้อนส้อมได้หมดเลยตรงนี้ครับผม ในส่วนของห้องครัวยังไม่หมดแค่นี้คุณผู้ชม เรายังมีประตูด้านหลังเปิดทะลุอีกนี่เลยครับเป็นโซนด้านหลังบ้านเราโซนซักล้างก็ได้ มาเลยครับตามมาเลย นี่ครับโอ้โหคุณผู้ชมกว้างนะเนี่ยคุณผู้ชมมีพื้นที่ใช้สอยเหลืออีกเยอะเลยและเท่านั้นยังไม่พอนี่โมเจออะไรเข้าแล้วคุณผู้ชม นี่เลยครับของแถมของเรามีถังสำรองน้ำและเครื่องปั๊มน้ำครับคุณผู้ชมนี่นะถึงแม้บ้านจะเป็นชั้นเดียวเราก็แถมปั๊มน้ำให้ด้วยนะคุณผู้ชมเพื่อให้แบบน้ำแรงสะใจนะนี่นะตรงนี้กว้างมากและบรรยากาศดีมากคุณผู้ชม อยากจะบอกว่าข้างหลังบ้านเราติดกับวิวบรรยากาศที่ดีมาก เป็นคลองเป็นทุ่งนาเลยคุณผู้ชม นี่ครับสำหรับสายธรรมชาตินี่พลาดไม่ได้แน่นอน บรรยากาศดีลมเย็นสบายอากาศสดชื่นมากเลยคุณผู้ชมและนี่ครับตรงหน้าบ้านที่โมชี้เข้ามาตอนแรกใช่ไหมที่โมว่าจะเดินเข้ามาน่ะตรงนี้เดินเข้ามาได้คุณผู้ชมไปเรากลับเข้าไปในบ้านกันต่อคุณผู้ชม เนี่ยพวกรายละเอียดต่างๆ พวกวัสดุเราใช้ของคุณภาพนะคุณผู้ชมเนี่ยดูได้เลยครับผม แล้วก็มาต่อกันที่ตรงนี้ครับผมห้องที่เหลือของบ้านนี้จะเป็นโซนตรงนี้ครับผมเป็นอีก2ห้องนอน2ห้องน้ำเริ่มตั้งแต่ห้องที่เราเห็นก่อนเลยด้านหน้าห้องน้ำของเรานั่นเองนี่ครับผมตรงนี้จะเป็นห้องน้ำแบบรวมนะเป็นห้องน้ำตรงนี้ครับผมดูครับโอ้โหคุณผู้ชมการออกแบบสไตล์การใช้กระเบื้องเขาสวยไหมคุณผู้ชมใช้เป็นลายหินอ่อนสลับนี่ครับเป็นลายไม้สีเทาอ่อนเทาเข้มแล้วมีแถมชุดฝักบัว rain shower ให้ด้วยคุณผู้ชมเห็นไหม นี่ผนังมีเจาะช่องไว้ด้วยเห็นไหมคุณผู้ชมสำหรับวางของได้สุขภัณฑ์ใช้ของดี American Standard เลยครับ นี่ครับเป็นห้องนอนห้องต่อไปห้องนอนด้านหลังบ้านนี่ โอ้โหนี่ขนาดใช้ได้นะคุณผู้ชมและสำหรับใครที่ชอบบรรยากาศติดธรรมชาติแนะนำห้องนี้เลยครับเปิดกระจกไปคุณได้สัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติเวลาตื่นนอนเวลาแบบโอ้โหคุณจะรู้สึกดีมากพักผ่อนได้ดีมากเลยฮะห้องนี้ต่อมาครับผมเป็นห้องนอน master ของเราแล้วนี่ โอ้ยนี่ห้องนอน master ของเรานี่เลยครับแต่เดี๋ยวก่อนนะห้องนอน master ของเรามีความพิเศษคือมีห้องน้ำในตัวด้วยคุณผู้ชมนี่ครับผมมา นี่เลยครับบรรยากาศเหมือนในโรงแรมเลยคุณผู้ชมโหสวยอ่ะคุณผู้ชมดูการเลือกใช้วัสดุของเขาครับใช้เป็นหินอ่อนกระเบื้องปูเต็มพื้นที่เล็กนี่ครับแบ่งโซนเปียกโซนแห้งให้ดีครับอย่างที่โมบอกมีเก็บขอบงานทุกส่วนครับตรงไหนที่เป็นมุมเป็นอะไรนะแหมสุขภัณฑ์ก็ใช้ของดีเลยตรงนี้ครับอ่ะมาถึงบรรยากาศภายในห้องนอนกันบ้างคุณผู้ชมนี่เป็นยังไง ดูบรรยากาศครับโล่งโปร่งสบายเนี่ยครับผมสามารถวางเตียงใหญ่ๆได้นะใส่ตู้เสื้อผ้าก็ได้โต๊ะเครื่องแป้งตัวหนึ่งก็ยังไหวครับผม นี่เลยครับบรรยากาศนะเดี๋ยวเปิดดูจากด้านในดูหน้าบ้านเรากันบ้างครับนี่เป็นยังไงบ้างคุณผู้ชม ใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวโซนหนองจอกเนี่ยหลังนี้น่าสนใจมากนะคุณผู้ชมเพราะอยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้านี่แบบเยอะเลยบิ๊กซีโลตัสแมคโครใกล้เลยคุณผู้ชมใกล้โรงพยาบาลใกล้โรงเรียนใกล้สวนสาธารณะตลาดนัดโอ้โหใกล้จุดเชื่อมต่อหลายอย่างเลยและตรงนี้นะครับเดินทางสะดวกด้วยใกล้สถานที่สำคัญหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นสนามบินสุวรรณภูมินะนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังรถสาธารณะประจำทางมีเยอะมากๆเลยคุณผู้ชมเรื่องสินเชื่อไม่ต้องกังวลครับผมใครที่อยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ติดต่อผมได้ทุกอย่างจะเป็นเรื่องง่ายเลยถ้าติดต่อผมนี้ครับที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะ 0855428141 0855428141 แตงโมผู้ชายหลายบ้านครับหรือที่เพจยุ้ยบ้านเยอะครับผมบ้านหลังนี้นะรายได้เริ่มต้นประมาณลูกค้านะประมาณ 16,000 17,000 เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้เลยคุณผู้ชม เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้เลยและมีตกแต่งเหลือด้วยนะ นี่ครับผมก็ฝากกันไว้ครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากเลยที่ติดตามชมมาอยากมีบ้านหลังไหนโซนไหนถามโมมาได้เดี๋ยวโมภาพรีวิวเหมือนเดิมเจอกันใหม่หลังหน้านะครับผมสวัสดีครับ